สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูอะไรดีนะ พามาดูกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะ กล้วยน้ำว้าเตี้ย พันธุ์อันนี้เราเดิมปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านนะนะ แล้วทีนี้มันก็รื้อออกไปเรื่อยๆ เพราะที่มันแคบลง ก็เลยย้ายมาปลูกที่ในสวนในไร่ของเรานะ อันนี้ชมวิวไปก่อน ทำตามประสาวันนี้ อากาศช่วงนี้เหมือนอากาศหน้าหนาวแบบที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะ ทั้งๆที่เป็นหน้าร้อนเดือนเมษา ตอนกลางคืนจะเย็น อากาศลมเย็นๆ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย กล้วยน้ำว้าเตี้ย เราจะเรียกชินกันว่ากล้วยน้ำว้าเตี้ยนะ นี่ ต้นมันไม่สูงมาก แต่มันออกเครือแล้วนะ อายุยังไม่ถึงปี เราเอามาปลูกตรงในละแวกนี้นะ สี่ต้น เอ้ย สี่ สามต้น สามต้น สาม สามหน่อ นี่มันก็ทยอยออก ออกปีนะ นี่ถ้าเทียบกับกล้วยน้ำว้าธรรมดา ธรรมดาอาจจะพันธุ์มะลิอ่องหรือพันธุ์ดั้งเดิมเราก็ไม่แน่ใจนะ นี่ อันนี้จะเตี้ยกว่า แล้วก็ออกเครือแล้ว แต่ก็ปลูกก่อนนะนะ นี่จะเห็นหัวปี เราจะมีอยู่สามกอ ซึ่งเรามีหน่อสามหน่อ เอามาปลูกเป็นสามกอแล้ว อันนี้ต้นนี้จะออกก่อน ถ้าต้นที่สมบูรณ์นะ หัวไอตัวเครือกล้วยมันก็จะได้หลายหวีอยู่ แต่เนี่ยมันได้อยู่ไม่ถึงสิบหวี แสดงว่าดินเรายังไม่อุดมสมบูรณ์นะ มันยังมีความแคะแกนของกล้วยอยู่ ออกได้ไม่กี่หวี นี่นับได้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก หกหวี รวมตีนเต่านะ นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ต้นยังไม่ใหญ่จัด ที่เคยเจอมันแต่ต้นใหญ่ๆตันๆกว่านี้นะ นี่ นี่เป็นต้นที่สามที่ออกเครือทีหลัง นี่ออกหัวปีแล้ว ปีกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะ ต้นก็ไม่ได้สูงจัด สูงเท่าเราเองอะประมาณไม่ถึงสอง จากยอดมันก็ประมาณสองเมตร ไม่ได้ตรงลำต้นนะ ไม่ถึงสองเมตรดี มันก็ออกเครือละ ก็อายุประมาณไม่ถึงปีนะ ประมาณสิบเดือน นี่ต้นที่เห็นใกล้ตัวนี่จะเป็นกล้วยน้ำว้าไม่ใช่พันธุ์เตี้ย ก็ยังไม่ถึงเวลาออกลูกนะ แต่ว่ากล้วยน้ำว้าเตี้ยเนี่ยเตี้ยกว่า แล้วก็ออกลูกออกเครือละ ค่ะ กล้วยน้ำว้าเตี้ย อันนี้ถือว่ายังไม่สมบูรณ์จัดที่เราปลูกไว้ที่บ้านกับอีกแปลงนะ ต้นมันจะอ้วนกว่านี้ กล้วยน้ำว้านี่ กล้วยน้ำว้าเตี้ยต้นมันจะต้องอ้วนๆตันๆ ต้นไม่สูงจัด แล้วก็ออก เวลาเครือที่มันออกมันก็จะเบียดเบียด ลูกมันก็จะมีเป่งมั่งลีบมั่ง เราจะดูยากว่ามันแก่จัดแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็รสชาติอร่อย เราชอบกินกล้วยลูกรีบๆ <laughs> ก็แปลกๆ ก็ ก็จะชอบมัน โอเคค่ะ ทำตามประสานะ พามาดูกล้วยเตี้ย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากติชมได้ค่ะ ทำตามประสา ไม่ค่อยได้อัปเดตสวนเลยช่วงนี้นะ นี่ ตรงนี้ที่เห็นก็เป็นกล้วยหักมุก เป็นทิวแถวกล้วยหักมุกนะ ฝากติดตามรับชมจ้า กล้วยน้ำว้าเตี้ย ขอบคุณค่ะ จบด้วยวิวสวยๆนะ วิวสวยแต่วิวเดิมๆแหละ สวัสดีค่ะ